เช็คอุปกรณ์นะครับเจ้า R2 นะครับ ลูกค้ามารับรถพรุ่งนี้นะครับเรามาดูเบรกก่อน ปี643โอเคลูกค้าเขา มาดูแล้ว2รอบนะครับอันนี้เราเสร็จ เราก็ เช็ค ตามสิ่งที่มันเป็นของแท้นะครับให้ลูกค้าดูอีกรอบ ครับ ฝนตกแล้วเดี๋ยวเก็บรถละ ครับ พรุ่งนี้มารับช่วงบ่ายขายแล้วนะครับ ดูสีกันก่อนดูสีกันก่อน สีเป็น 2K แห้งช้านะครับ สีไม่ตรงตาม R2 นะสีของผมนี่จะเข้มกว่าฉ่ำกว่า นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปตามต้นแบบ เอาว่าว้าวกว่าเยอะ น้ำเงินแบบนี้นะครับฉ่ำๆเลย โหดๆดุๆขี่ไม่เขิน ประมาณนั้น คือสเต็ปนี้ผมไม่ได้เป็นคนขึ้นมานะ เนี่ยชุดนี้ผมไม่ได้ขึ้นมาผมขึ้นมานี่ผมบอกเลยว่าแน่นกว่านี้ อันนี้คือเราทำตามสภาพรถที่ได้มานะครับแต่ก็สวย นะครับ จัดว่าสวย เก็บงานเรียบร้อยนะครับ ลา นี่ส่งคลิปให้ลูกค้าดูก่อนว่าเราเสร็จแล้ว โอเคขอบคุณครับ